สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวสินค้านะครับ วันนี้จะเป็นแบรนด์ TOTOLINK นะครับ ภายใต้โมเดลรุ่นก็คือ เอ สามศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ยู ครับ ที่เป็น Wi-Fi เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ครับ ตัวนี้จะเป็นเราเตอร์ที่คุ้มค่ามากครับ เพราะว่าสามารถทำได้ทั้งเป็นเราเตอร์ เป็น repeater เป็น Access Point ดับเบิลยู ไอ เอช พี นะครับ ที่มีพอร์ตทั้งหมดนะครับ สี่ พอร์ตนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตที่เป็นตัว WAN หนึ่งพอร์ตนะครับ ทุกพอร์ตเนี้ยจะเป็นจิกะบิตที่มีความเร็วสูงสุดนะครับหนึ่งจิกะบิตนะครับ แล้วก็ตัวเราเตอร์ตัวนี้เนี่ย เอ สามศูนย์สอง อาร์ ยู เนี่ยยังสามารถส่งคลื่นความถี่ได้สองคลื่นความถี่ก็คือคลื่นความถี่ที่ สองจุดสี่ นะครับ ที่มีความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก แล้วก็มีอีกหนึ่งความถี่ก็คือ ห้าจุดศูนย์ ที่มีความเร็วสูงสุดนะครับ ก็คือ แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิตนะครับ เราเตอร์ตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าขนาดนี้ยังมีรับประกันนะครับตลอดอายุการใช้งานภายใต้บริษัท คิงส์ไอที นะครับ ที่มีสาขาทั้งหมด ยี่สิบสาม สาขาทั่วประเทศนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่บริษัทขอนแก่นเจเน็ตคอมพิวเตอร์ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ